อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ เอ่อใน จำภาพบรรยากาศที่เหมือนที่เรากำลังวงล้อมอยู่อะครับ สมัยท่านนบีมีอยู่ช่วงหนึ่งเวลาหนึ่งหลังละหมาดเนี่ยอยู่ในสภาพของการฮะละกอฮ์เหมือนกันฮะ จู่ๆมีบุคคลหนึ่งเดินเข้ามาในมัสยิด ท่านนบีก็เลยถามซอฮาบะห์ที่อยู่ในวงล้อมว่า ท่านอยากจะรู้ไหมว่าใครคือชาวสวรรค์ แน่นอนฮะซอฮาบะห์คนใดเนี่ยอะไรก็ตามที่ท่านนบีบอกเนี่ยจะได้รับความสนใจและและอยากจะรู้เป็นที่สุดอ่ะ ท่านนบีก็เลยชี้ไปที่คนดังกล่าว ซอฮาบะห์ก็เริ่มที่จะสนใจกับบุคคลดังกล่าวแล้ว วันรุ่งขึ้นก็เกิด ก็ฮะละกอฮ์ต่อฮะ หรือครั้งต่อไปเกิดขึ้นต่อ ท่านนบีก็ถามต่อประโยคที่สองประโยคเดียวกันของครั้งแรกอะครับ ว่าท่านอยากรู้ว่าใครคือชาวสวรรค์ ท่านอุมัรท่านอบูบักรก็ ก็อยู่ไม่ติดแล้วฮะเนื่องจากว่าด้วยสภาพที่ครั้งแรกท่านนบีก็ย้ำแล้ว แล้วพอถึงครั้งที่สามกรณีเดียวกันเนี่ยนบีก็ยังไม่เฉลยนะฮะไม่ว่าซอฮาบะห์ถามว่า ว่าเขามีคุณสมบัติอย่างไร แต่ด้วยความที่เป็น ซอฮาบะห์ของท่านนบีเนี่ยอยู่วันหนึ่งท่านอุมัร ตาม ซอฮาบะห์บุคคลดังกล่าวที่เข้ามาในมัสยิดเนี่ย ตามไปจนสร้างสถานการณ์ตัวเองอะฮะว่าฉันเนี่ยเหมือนจะทะเลาะกับที่บ้านมาคงอาจจะต้องขอพักที่บ้าน ของท่านหน่อยในคืนนี้ในวันนี้ แล้วก็อยู่ในในบ้านของบุคคลที่ท่านนบีชี้ไปอะฮะว่าว่าเป็นชาวสวรรค์อยู่ครบหนึ่งครบสามวัน จน ก่อนจะออกก็บอกเออแกก็บอกความจริงว่าท่านอุมัรก็บอกความจริงว่าที่ที่มาอยู่เนี่ย เออเหตุผลเพราะอะไรแต่เขาบอกว่าในบรรดาที่เขาอยู่ในตลอดหนึ่งวันสองวันหรือสามวันดังกล่าวเนี่ยเพราะว่ามีความเห็นต่างกันอยู่ในในเรื่องของรายละเอียดนะครับ ไม่เห็นอะไรที่โดดเด่นไปมากกว่า เขาหมายถึงท่านอุมัรหรือซอฮาบะห์ที่ใกล้ชิดเลย บางเวลาละหมาดก็อาจจะเกือบเกือบเอ่ออะไรนะไม่ทันเอ่อวักตุแรกเอ่อไม่ทันรอกะอัตแรกซะด้วยซ้ำ ก็ก็เลยก็ก็เลยถามตรงๆว่าอะไรคือ สิ่งที่คุณทำเป็นประจำอยู่แล้วเขาไม่รู้ในตลอดที่เขาอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเขาเหมือนปกตินะ ท่านไปละหมาดฉันก็ไปละหมาดท่านซะดะกอฮ์ฉันก็ซะดะกอฮ์ฉันดูอาก็ดูอา ทำอ่านกุรอานก็อ่านกุรอาน คิดไปคิดมาก็ว่าถ้างั้นน่าจะมีสิ่งเดียวที่รู้สึกว่าฉันทำมาตลอดก่อนนอนคือ ฉันให้อภัยทุกคนในวันนี้ ไม่รู้ว่าคนที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจว่าที่ที่ได้ได้ทำกับเขาได้เผชิญหน้ากับเขา ในทุกๆวัน ท่านอุมัรก็เลยบอกว่าถ้างั้นน่าจะเป็นสิ่งนี้ที่เขายังขาดอยู่ ในถึงความสม่ำเสมอในการที่จะขออภัยให้กับทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเขาเผชิญหน้ากับเขาหรือสิ่งที่เขาต้องพบเจอ ดังนั้นนี่ก็เป็นหนึ่งอีกบทเรียนว่าหนึ่งหนึ่งเอ่อข้อคิดอย่างหนึ่งที่เราเห็นว่าในสภาพของฮาลากอหรือของการรวมกันที่ที่เป็นหมู่มากอะครับทั้งของที่มาของพ่อแม่ของอะไรนะฮะที่ทุกท่านได้ได้บอกมาภูมิภาคอะไรต่างๆดังนั้นจึงจะอาจจะบอกคำอีกคำหนึ่งที่ของ เอ่ออุลามะหรือนักปราชญ์ได้บอกว่าพึงรักกันให้มากๆฮะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเอ่อการพรากจากหรือว่าการพูดครั้งนี้และครั้งต่อไปจะพูดกันเมื่อไหร่ เราอาจจะต้องถามไถ่กันให้มากๆเพราะเราไม่รู้ว่าสายที่เราคุยกันล่าสุดเนี่ยครั้งต่อไปเราจะได้คุยอีกหรือไม่ แล้วเราอาจจะต้องอดทนกันมากขึ้นหน่อยฮะเพราะการพรากจากไม่สามารถที่จะหวนกลับคืนมาได้ ดังนั้นโดยสรุปในสามเมื่อกี้พึงตระหนักว่าการที่มีคำพูดต่อกันที่ดีเนี่ย มันย่อมดีกว่าการจุมพิษในขณะที่สิ้นลมหายใจ ซึ่งอันนี้เนี่ย น่าจะเป็นดังนั้นเนี่ยในในบริบทของความเป็นองค์กรทั้งหลายเนี่ย ท่านอิหม่ามชาฟีอีบอกว่า ไม่มี ความความพอใจ คือเป้าหมายที่ไม่ถูกไล่ทัน ของทุกคนนะหมายถึงความพอใจของทุกคนเนี่ยนั่นหมายความว่าขึ้นอยู่กับเป้าหมายเจตนา ที่เราร่วมกันว่าเราทำเพื่อใคร เป้าหมายของเราอย่างไร และแน่นอนฮะที่เรารวมกันเนี่ยเราก็คงมีเป้าหมายเดียวกันที่เราก็คงไม่เอาดุนยาที่จะ มาอยู่เป็นฐานเหมือนที่ท่านนบีอีสาบอกว่า สุดเอ่อ ดุนยาคือสุดยอดของทุกๆความผิด และแน่นอนการร่วมรวมตัวกันขององค์กรไม่น่าจะเป็นเพื่อดุนยา ดังนั้นผมอาจจะจบประโยคด้วยที่ เอ่อผมมาจากสนทแล้วก็มาต่อด้วยยมทเนี่ยเราจะมีประโยคนึงที่ เอ่ออะไรนะคมคิดของท่านเชค มูฮัมหมัดกอซาลีได้ฝากไว้ว่า ไม่มีใครที่ไม่มีศัตรูคู่อริ แม้แต่ ศาสนทูตทุกการสมัยเนี่ยก็จะเจอ แต่พึงตระหนักว่า ถ้า สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันถ้าหากเป็นคนดี เป็นคนดีที่มาตักเตือนเราเนี่ยแหละเราก็คงต้องทบทวนพิจารณาตัวเองแต่หากเป็น คนที่ไม่ดีหรือคนที่เลวมานินทา ก็อย่าได้หวั่นเกรงต่อสิ่งนินทานั้นดังกล่าวดังนั้นสิ่งนี้น่าจะเป็น อะไรนะข้อเตือนใจสำหรับผมและก็ผู้ร่วมฮาลากอในค่ำคืนนี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
มาชาอัลลอฮ์.